สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อยวันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์สยองขวัญสุดโหดเลือดสาดภาคต่อของซีรีส์ครอบครัวมนุษย์กินคนจะมาเล่าให้ฟังอีกแล้วครับซึ่งมันจะเป็นเรื่องราวของกลุ่มชายหญิงสี่คนที่ได้เดินทางท่องเที่ยวมาล่องแก่งที่บลูฟิชท่ามกลางกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากทุกคนต่างสนุกสนานและตื่นเต้นท้าทายไปกับธรรมชาติจนกระทั่งมาถึงจุดที่พอจะตั้งแคมป์ได้พวกผู้ชายได้แยกตัวไปหาฟืนส่วนพวกผู้หญิงนั้นก็นั่งดูดเนื้อรออยู่ตรงที่พักไม่นานหลังจากนั้นชายหนุ่มคนหนึ่งก็ได้เดินย้อนกลับมาเพื่อมาตามตัวของอเล็กให้ไปช่วยเทเก็บฟืนเมื่ออเล็กได้เดินจากไปแล้วหนุ่มสาวที่เหลืออยู่ก็เริ่มนัวเนียกันก่อนที่จะมีธนูดอกหนึ่งพุ่งตรงเข้ามาปักกลางหน้าอกของหญิงสาวท่ามกลางความตกตะลึงของฝ่ายชายที่กลัวจนทำอะไรไม่ถูกเขารีบวิ่งหนีไปโดยที่ให้หญิงสาวต้องเผชิญหน้ากับพวกมันตามลำพังอเล็กที่ได้เดินกลับมาพอดีได้เห็นภาพเพื่อนสาวของตัวเองถูกลูกธนูยิงซ้ำจนทะลุเบ้าตาถึงแม้ว่าเธอจะตกใจสุดขีดแต่อเล็กก็ยังพอมีสติอยู่และได้ตัดสินใจซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้ก่อนที่จะเห็นพวกมันคนหนึ่งโผล่ออกมาและคว้าลูกตาเพื่อนของเธอไปกินอย่างอร่อยๆเทที่กลับมาจากหาฟืนได้มัวแต่ยืนตะลึงกับภาพที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้าเขาจึงโดนธนูยิงเข้ากลางหน้าอกอเล็กที่เห็นท่าจะไม่ดีจึงได้ใช้โอกาสนั้นรีบวิ่งหนีไปเทได้พยายามวิ่งหนีเอาชีวิตรอดเข้าไปภายในป่าก่อนที่หนึ่งในพวกมันที่ได้วิ่งตามเทมาได้จัดการใช้ไม้ปลายแหลมปาพุ่งตรงมาหาเทซึ่งเทก็ได้ถูกไม้แทงทะลุปากจนเสียชีวิตภาพที่ตัดกลับไปที่ชายหนุ่มอีกคนที่วิ่งหนีไปก่อนหน้านี้แล้วเขาได้วิ่งหนีต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งไปเตะเอากับดักที่ถูกขึงทิ้งเอาไว้อยู่ภายในป่าเมื่อกับดักเริ่มทำงานร่างของชายหนุ่มก็ถูกแยกออกเป็นสามส่วนทันทีพวกมันคนหนึ่งที่วิ่งตามมาที่หลังจึงได้เอาเครื่องในของเขาออกมากัดกินอย่างมูมามภาพที่ตัดไปที่เรือนจำแห่งหนึ่งภายในสนามกีฬาที่เต็มไปด้วยนักโทษอุกฉกรรจ์นักโทษคนหนึ่งที่มีชื่อว่าชาเวสกำลังปรึกษาอยู่กับฟอยถึงแผนการการหลบหนีที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกสัปดาห์หน้าซึ่งบรรยากาศภายในนั้นก็ไม่ราบรื่นนักเพราะต่างฝ่ายก็ต่างไม่ไว้ใจกันตัดมาที่ห้องของเจ้าหน้าที่พัสดีที่บอกให้เนทรู้ว่านักโทษที่อยู่แดนสามแท้จริงแล้วก็คือตำรวจคนหนึ่งที่มีชื่อว่าวิลลี่วอเรสซึ่งเขาอาสาจะแฝงตัวไปกับพวกนักโทษเพื่อสืบข่าวการหลบหนีของชาเวสวิลลี่ได้ไปสืบรู้มาว่าชาเวสมีแผนการที่จะแหกคุกในระหว่างการเคลื่อนย้ายนักโทษไปยังเรือนจำแห่งใหม่เนทได้พาตัวของชาเวสมารวมกับนักโทษคนอื่นซึ่งจะประกอบไปด้วยนักโทษทั้งหมดห้าคนก็คือชาเวสวิลลี่ฟอยคอฟอร์ดและแบนดอนส่วนผู้คุมที่จะร่วมเดินทางไปด้วยมีทั้งหมดสามคนซึ่งนั่นก็คือเนทเดวิดและวอเตอร์ฟอยได้บอกชาเวสว่าเขาได้ส่งข่าวไปบอกลูกน้องเรียบร้อยแล้วถึงแผนการที่จะหลบหนีในคืนนี้พวกเขาทั้งหมดได้ออกเดินทางกันในตอนกลางคืนและหลีกเลี่ยงการใช้เส้นทางหลักเพื่อป้องกันเหตุไม่คาดฝันที่จะเกิดขึ้นตามคำแนะนำของเนทซึ่งถือว่าเป็นคนในพื้นที่เมื่อขับรถออกมาจากจุดพักวอเตอร์ได้บอกให้เนทฟังว่ามีรถขับตามพวกเรามาและมันพยายามเปิดไฟสูงใส่เนทจึงได้บอกให้วอเตอร์ขับต่อไป และห้ามจอดรถโดยเด็ดขาดเพราะพวกมันอาจจะเป็นพวกชิงตัวนักโทษรถที่ตามหลังพวกเขามาได้เร่งเครื่องแซงและทำให้รถขนนักโทษพลิกคว่ำด้วยกับดักลวดหนามที่พวกมันเตรียมการมาเป็นอย่างดีหลังจากที่ประสบอุบัติเหตุแล้วเนทได้พยายามพาตัวทุกคนหนีออกมาจากรถที่กำลังเกิดเพลิงไหม้ส่วนวอเตอร์ก็ยังคงไม่ได้สติและติดอยู่ภายในนั้นชาเวสได้ตลบหลังเนทและพยายามแย่งปืนไปจากเขาก่อนที่เดวิดจะโผล่ออกมาและใช้ปืนจ่อไปที่หัวของมันซึ่งไม่นานหลังจากนั้นก็มีมีดปริศนาปาเข้าใส่หัวของเดวิดอย่างจังจนทำให้เขาเสียชีวิตคาที่ก่อนที่จะตามมาด้วยห่าธนูชุดใหญ่ที่ยิงใส่พวกนักโทษแบบไม่มียั้งจึงทำให้พวกนักโทษรู้ตัวแล้วว่านี่ไม่ใช่แผนการที่พวกมันวางเอาไว้ตั้งแต่แรกภายในป่าแห่งนี้ยังมีคนอื่นอีกชาเวสบังคับให้เนทมุดเข้าไปเอากุญแจมาไขโซ่กับพวกมันซึ่งเนทก็ได้เข้าไปเอาและช่วยวอเตอร์มาได้สำเร็จก่อนที่รถทั้งคันจะระเบิดแต่ทว่ากุญแจที่เนทเอาออกมานั้นกลับใช้ไขได้แค่กุญแจมือเท่านั้นฟอยได้บอกให้ชาเวสลงมือฆ่าเนทซะแล้วพวกเราจะได้หนีไปซึ่งชาเวสก็บอกว่ามันยังไม่ใช่ตอนนี้เพราะพวกเราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ก่อนที่เขาจะบอกให้เนทบอกที่อยู่ของโทรศัพท์ที่ใกล้ที่สุดซึ่งเนทก็บอกว่าภูเขาลูกนี้มีหอสังเกตการณ์และที่นั่นก็น่าจะมีโทรศัพท์ด้วยทั้งหมดจึงได้ตัดสินใจที่จะเดินเข้าป่าไปวอเตอร์พยายามส่งซิกให้เนทฆ่าพวกมันทันทีที่เขามีโอกาสก่อนที่จู่ๆอเล็กจะกระโจนเข้ามาใส่เขาอเล็กได้เล่าให้ทุกคนฟังว่าเธอมาล่องแก่งกับเพื่อนอีกสามคนแต่เพื่อนของเธอนั้นถูกพวกมนุษย์กินคนฆ่าตายหมดแล้วพวกนักโทษที่ได้ยินแบบนั้นก็พากันหัวเราะออกมาและไม่เชื่อในสิ่งที่อเล็กพูดก่อนที่ชาเวสจะนึกอะไรขึ้นมาได้เมื่อได้ยินอเล็กพูดถึงเรือของเธอมันจึงได้ใช้อเล็กนำทางไปที่เรือทันทีท่ามกลางความมืดภายในป่าพวกนักโทษได้เดินเท้ามาเรื่อยๆจนกระทั่งได้พบกับรถหุ้มเกราะชาเวสจึงบอกให้เนทเข้าไปเอากุญแจออกมาก่อนที่นักโทษทุกคนจะต้องตกตะลึงกับสิ่งของที่อยู่ภายในรถคันนั้นซึ่งมันก็คือเงินจำนวนมหาศาลรถหุ้มเกราะคันนี้ก็คือรถขนเงินเนทได้แอบยื่นปืนที่เขาเจอให้กับวอเตอร์ก่อนที่ชาเวสจะยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อสั่งให้ทุกคนช่วยกันขนเงินไปคนละสองถุงแม้แต่วอเตอร์ที่ได้รับบาดเจ็บก็จำเป็นต้องขนเงินเช่นกันวอเตอร์ที่สบโอกาสในจังหวะที่ชาเวสเผลอเขาจึงได้จัดการลั่นไกใส่มันแต่โชคร้ายที่ปืนดันไม่มีกระสุนเขาจึงได้ถูกชาเวสเล่นงานและถูกฆ่าตายไปอีกคนทั้งหมดได้ออกเดินทางกันต่อไปและได้พบกับกับดักของพวกมนุษย์กินคนทำให้มีนักโทษบางส่วนเริ่มเชื่อในสิ่งที่อเล็กพูดก่อนที่พวกมันคนหนึ่งจะโผล่ออกมาเล่นงานฟอยชาเวสจึงได้ตัดสินใจใช้ปืนยิงมันจนตายและได้ทำอะไรบางอย่างเอาไว้กับศพของพวกมันพวกเขาได้เดินทางกันต่อไปจนกระทั่งมาถึงจุดที่เรือจอดอยู่แต่ทุกคนกลับพบว่าเรือของอเล็กนั้นเป็นเพียงแค่เรือล่องแก่งที่นั่งได้เพียงแค่สองคนเท่านั้นชาเวสที่เห็นแบบนั้นจึงบังคับให้ทุกคนเอาเงินใส่เรือแล้วคิดที่จะหนีไปเพียงลำพังทำให้ผู้นักโทษไม่พอใจเนทจึงฉวยโอกาสในตอนที่พวกมันทะเลาะกันจัดการเจาะลมยางของเรือจนใช้การไม่ได้ทั้งสองลำชาเวสที่โมโหมากจึงได้ตรงเข้าไปทำร้ายร่างกายของเนทก่อนที่อเล็กจะเข้ามาห้ามเขาเอาไว้เนทได้บอกกับชาเวสว่ามันไม่กล้าฆ่าเขาหรอกเพราะชาเวสจึงต้องการคนขนเงินและอีกอย่างเขาก็รู้ด้วยว่าโทรศัพท์อยู่ที่ไหนชาเวสจึงบังคับให้เนทช่วยนำทางไปที่โทรศัพท์ต่อไป พวกมนุษย์กินคนที่ตามรอยนักโทษมาได้เห็นผ้าคลุมอันหนึ่งถูกเสียบเอาไว้อยู่กับกับดักเมื่อมันตัดสินใจเปิดผ้าคลุมออกดูมันก็ต้องกรีดร้องออกมาเสียงดังลั่นเมื่อเห็นหัวคนในครอบครัวถูกเสียบขู่เอาไว้แบบนั้นฝ้าของพวกนักโทษที่ได้ยินเสียงกรีดร้องก็พากันหัวเราะชอบใจและบอกว่าพวกมันคงไม่กล้าตามมาล่าพวกเราอีกแล้วแต่อเล็กกลับมองว่าการกระทำแบบนั้นมีแต่จะทำให้พวกมันแค้นซะมากกว่านายอำเภอของกรีนไบเออร์ได้รับแจ้งจากเอลลี่ว่ามีคนพบรถบรรทุกที่ปากแม่น้ำแต่ปราศจากวี่แววของทุกคนพวกนักโทษได้เดินต่อมาเรื่อยๆจนกระทั่งได้เจอกับกุญแจเมื่อชาเวสพยายามที่จะหยิบมันวิลลี่ก็ได้กระชากโซ่ที่เชื่อมติดอยู่กับขาของเขาจนชาเวสสะดุดล้มเนทจึงได้เข้าไปพยายามที่จะทำร้ายชาเวสก่อนที่กับดักของมนุษย์กินคนจะทำงานวิลลี่ที่หลบไม่ทันได้ถูกกับดักเฉือนหน้าจนเสียชีวิตคาที่ก่อนที่จะมีเสียงหัวเราะของพวกมนุษย์กินคนดังขึ้นมาฟอยได้ใช้ปืนยิงกราดไปทั่วด้วยความรู้สึกกลัวก่อนที่อเล็กจะบอกกับพวกเขาว่าพวกเราต้องรีบไปต่อถ้ายังไม่อยากตายอยู่ที่นี่ทั้งฟอยและชาเวสจึงจำใจต้องตัดขาของวิลลี่ออกเพราะพวกเขาทั้งสามคนถูกล่ามโซ่เอาไว้ด้วยกันพวกนักโทษได้เดินมาเจอกระท่อมหลังหนึ่งที่ภายในเต็มไปด้วยเครื่องไม้เครื่องมือและสามารถใช้มันเอาโซ่ออกจากขาได้สำเร็จแบนดอนได้เข้ามาบอกกับเนทว่าขอให้เนทระวังตัวเอาไว้เพราะถ้าถึงจุดหมายเมื่อไหร่ชาเวสเอาเขาตายแน่ซึ่งอเล็กก็คิดแบบเดียวกันและพูดสวนขึ้นมาว่าระหว่างพวกกินคนกับชาเวสอันไหนน่ากลัวกว่ากันพวกเขาได้เดินต่อมาเรื่อยๆจนมาถึงหอสังเกตการณ์ซึ่งก่อนหน้าที่จะถึงนั้นได้มีรถยนต์คันหนึ่งมาจอดขวางเอาไว้ชาเวสได้บังคับให้คอฟอร์ดเข้าไปดูรถคันนั้นก่อนที่เขาจะถูกกับดักเล่นงานพวกมนุษย์กินคนที่อยู่ภายในรถได้จัดการสตาร์ทรถและลากตัวคอฟอร์ดไปทำให้ชาเวสออกอาการอารมณ์เสียที่ต้องเสียลูกน้องไปอีกคนเนทได้เสนอกับพวกนักโทษว่าให้ทิ้งเงินไปซะเพราะมันทำให้พวกเราถึงที่หมายช้าลงโดยให้เหตุผลกับชาเวสว่าเหลือเวลาอีกไม่ถึงสองชั่วโมงกว่าจะเช้าซึ่งถ้ามัวแต่ภาวะพะวงกับเงินพวกเขาทุกคนก็จะหนีไม่รอดและถูกตำรวจจับได้แน่นอนฟอยก็เลยสวนว่าถ้าหากจะเป็นแบบนั้นจริงๆเขาจะย่ำยีอเล็กให้หนำใจและจัดการฆ่าเธอทิ้งซะเพราะเขามองว่าอเล็กนี่แหละตัวถ่วงฟอยที่กำลังคลุ้มคลั่งและพยายามที่จะย่ำยีอเล็กได้ถูกชาเวสเข้ามาขวางเอาไว้และจัดการใช้ปืนจ่อฟอยเพื่อให้มันยอมสงบสติอารมณ์ลงระหว่างทางเนทได้บอกกับอเล็กว่าเมื่อไปถึงหอสังเกตการณ์แล้วพวกเราจะแยกย้ายกันหนีเพราะเขารู้ตำแหน่งที่ซ่อนปืนที่นั่นเขาขอร้องให้อเล็กหนีไปและไปตามคนมาช่วยฟอยที่มองเห็นขวานตกอยู่บนพื้นเขาจึงได้พยายามใช้มันเล่นงานชาเวสแต่ชาเวสก็ไหวตัวทันจึงได้เกิดการต่อสู้กันเกิดขึ้นเปิดโอกาสให้เนทกับอเล็กวิ่งหนีไปแบนดอนที่ยืนมองดูชาเวสกับฟอยสู้กันเมื่อฟอยสู้ต่อไปไม่ไหวแล้วชาเวสก็เลยถามแบนดอนว่าแล้วเนทกับอเล็กอยู่ที่ไหนซึ่งแบนดอนก็บอกไปตามตรงว่าเขาไม่รู้ทั้งสองคนจึงได้แบกถุงเงินแล้วเดินตามหาเนทกับอเล็กต่อไปโดยทิ้งฟอยที่สะบักสะบอมเอาไว้แบบนั้นอเล็กที่วิ่งหนีมากับเนททำท่าว่าจะวิ่งต่อไปไม่ไหวแล้วซึ่งเนทก็ได้บอกเธอว่าอีกไม่นานก็เช้าแล้วและพวกตำรวจจะต้องออกตามหาตัวเราอย่างแน่นอนนายอำเภอได้ออกตามหาเนทกับพวกนักโทษในป่าโดยใช้สุนัขดมกลิ่นเข้าช่วยหลังจากที่เขาได้เห็นซากรถที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นทั้งเนทกับอเล็กที่มัวแต่หยุดพูดคุยกันได้ถูกแบนดอนกับชาเวสไล่ตามมาจนทันซึ่งเนทก็ได้พยายามต่อรองว่าหอสังเกตการนั้นอยู่จากที่นี่อีกไม่ไกลก่อนที่เนทจะอาสานำทางไป และต้องพบกับความผิดหวัง เมื่อหอสังเกตการณ์แห่งนั้นได้ถูกไฟไหม้จนเละเทะไปหมดแล้ว ซึ่งมันก็คือหอสังเกตการณ์หอเดียวกันกับหอในภาคที่หนึ่งนั่นเอง ชาเวสโมโหอย่างสุดขีดที่เขาถูกหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่า และตัดสินใจที่จะยิงเนทก่อนที่เนทจะบอกว่ายังมีหมู่บ้านข้างหน้าที่อยู่ไม่ไกล และที่นั่นก็อาจจะมีโทรศัพท์ด้วย แต่แล้วจู่ๆก็มีหมาตัวหนึ่งกระโดดเข้ามากัดขาชาเวสซึ่งนั่นก็คือหมาของนายอำเภอนายอำเภอสามารถแย่งปืนชาเวสมาได้ และได้ควบคุมสถานการณ์เอาไว้ อเล็กได้เล่าเรื่องของพวกมนุษย์กินคนให้นายอำเภอฟัง ก่อนที่นายอำเภอนั้นจะถูกอาวุธปลายแหลม ตกลงมาแทงใส่เขากลางลำตัวนายอำเภอเสียชีวิตคาที่โดยมีเสียงหัวเราะของพวกมนุษย์กินคนที่ดังมาจากต้นไม้ ชาเวสจะได้ฉวยโอกาสนี้แย่งปืนมาได้ และเป็นฝ่ายได้เปรียบเหมือนเดิม ภาพที่ตัดมาที่ฟอยที่เดินมาเจอถุงเงิน เขาจึงได้ตัดสินใจแบกมันไปด้วยความทุลักทุเล เมื่อชาเวสย้อนกลับมายังที่ซ่อนเงิน มันก็ได้พบว่าเงินที่ซ่อนเอาไว้ได้ถูกขโมยไปแล้ว ชาเวสที่ได้ยินเสียงของฟอยจึงได้บอกให้แบรนดอนคุมตัวของเนทกับอเล็กเอาไว้ ส่วนเขาจะไปตามหาฟอยเพื่อชิงเงินกลับคืนมา ฟอยที่กำลังมีความสุขอยู่กับเงิน ได้จัดการโปรยเงินเล่น ก่อนที่พวกมนุษย์กินคน จะโยนคบไฟเข้าใส่เขา จนทำให้ไฟลุกเผาร่างฟอยทั้งเป็น ทั้งสามคนได้ยินเสียงร้องของฟอยจึงรีบเดินเข้าไปดู ก่อนที่ชาเวสจะบอกว่าฟอยนั้นตายไปแล้ว และสั่งให้เนทรีบพาไปหมู่บ้านทันที พวกเขาได้เดินมาเจอรถที่สตาร์ททิ้งเอาไว้ ก่อนที่ชาเวสจะตะโกนลั่น เพื่อท้าทายพวกมนุษย์กินคน พวกมนุษย์กินคนได้จัดการยิงธนูใส่เขา ก่อนที่ชาเวสจะยิงปืนสวนกลับไป ชาเวสได้ผลักอเล็กส่งตัวไปให้พวกมัน เพื่อถ่วงเวลาให้เขาหนีไป ซึ่งพวกมนุษย์กินคนก็ได้พาตัวของอเล็กไปขึ้นรถและขับออกไป เนทได้พยายามตามไปช่วยอเล็ก แต่เขาก็ถูกชาเวสข่มขู่เขาเอาไว้ด้วยปืน แบรนดอนที่ตัดสินใจได้แล้วว่าเขาจะยืนข้างไหน จึงได้จัดการทำร้ายชาเวสจนสลบไป เขาได้ยื่นปืนให้กับเนทและบอกว่าเขาจะเดินไปที่หมู่บ้านเอง และบอกให้เนทตามไปช่วยอเล็กเอาไว้ให้ได้ อเล็กที่ถูกพาตัวมาที่บ้านของพวกมัน ซึ่งเธอก็พยายามต่อสู้ที่โดนขัดขืน มันได้ใช้ลิ้นเลียไปที่ใบหน้าของอเล็กหลายครั้ง อเล็กจึงกรีดร้องออกมาด้วยความรู้สึกหวาดกลัว ก่อนที่พวกมันจะลากตัวเธอเข้าไปภายในบ้าน เนทกำลังไล่ตามอเล็กอยู่ ได้รู้สึกสังหรณ์ใจว่ามีใครอยู่ใกล้ๆ ก่อนที่เขาจะพบว่ามันเป็นเพียงแค่หมาของนายอำเภอ เนทได้ให้หมานำทางไปหาอเล็ก เมื่ออเล็กรู้สึกตัวขึ้น เธอก็ได้พบกับผู้หญิงเปลือยคนหนึ่ง ซึ่งเธอคนนั้นก็คือเอลลี่ ที่โดนลวดหนามพันเอาไว้รอบตัว อเล็กจึงร้องไห้ออกมาด้วยความสิ้นหวัง เมื่อมีผู้มันคนหนึ่งเปิดประตูเข้ามาหาเธอ แล้วจัดการใช้กรรไกรตัดไปที่ผมของอเล็ก เสียงเฮลิคอปเตอร์ที่ดังขึ้น ทีมค้นหาที่ถูกส่งตัวมาที่ภูเขากรีนไบเออร์ โดยที่มีแบรนดอนพยายามร้องขอความช่วยเหลือ แต่ชาเวสที่ซ่อนตัวอยู่ได้ปรากฏตัวออกมา และจัดการเล่นงานแบรนดอนจนสลบไป ชาเวสได้เดินมาเผชิญหน้ากับพวกมนุษย์กินคน และจัดการลั่นไกใส่มัน แต่ก็ไม่สามารถหยุดมันได้ เขาจึงได้เข้าต่อสู้กับมันโดยปราศจากอาวุธ ชาเวสได้เข้าต่อสู้กับพวกมนุษย์กินคน และได้รับบาดเจ็บด้วยกันทั้งคู่ ก่อนที่เขาจะเสียท่าถูกตะขอเกี่ยว และลากร่างของชาเวสไปแขวนกับต้นไม้ ก่อนที่มันจะใช้ขวานเฉาะไปที่กะโหลกของเขา และเฉือนเนื้อสมองออกมากิน อย่างน่าสยดสยอง ทางด้านของเนทที่บุกมาถึงบ้านมนุษย์กินคน และได้เข้าไปภายในนั้น ซึ่งภายในบ้านเต็มไปด้วยซากอวัยวะของมนุษย์กระจัดกระจายอยู่ทั่วทั้งห้อง เขาได้เปิดประตูเข้าไปจนได้พบกับอเล็กที่ถูกล่ามโซ่เอาไว้ ซึ่งเนทก็ได้เหลือบตาไปเห็นเอลลี่ ก่อนที่อเล็กจะได้บอกว่าเอลลี่ได้ตายไปแล้ว ทั้งสองคนที่หนีออกมาจากห้อง และได้ไปเผชิญหน้ากับมนุษย์กินคน ขณะที่มันกำลังจะใช้ขวานจามใส่เนทจู่ๆหมาของนายอำเภอก็ได้โผล่มากัดขามัน และลากตัวมันไปที่ข้างนอก ซึ่งมันก็ได้ใช้ขวานจามใส่หมาจนตาย และตรงเข้ามาทำร้ายเนทต่อไป ซึ่งอเล็กก็ได้ใช้ไม้ปลายแหลม แทงเข้าไปที่ด้านหลังของมัน เมื่อมั่นใจว่ามันตายแล้ว ทั้งสองคนจะได้ชิงรถของมัน แล้วขับหนีออกไป เนทกับอเล็กที่ขับรถต่อไปเรื่อยๆ ได้ถูกมนุษย์กินคนตัวหนึ่งโผล่เข้ามาตัดหน้ารถของพวกเขา มันได้ใช้ตะขอ ดึงตัวเองขึ้นไปบนรถ ก่อนที่จะใช้ขวานจามไปที่ด้านหลังของคนขับ ซึ่งเนทก็ได้พยายามบังคับพวงมาลัย ก่อนที่รถทุกคันจะเสียหลักพุ่งตกลงข้างทาง เนทได้พยายามตะโกนเรียกอเล็กที่เธอสลบอยู่ ก่อนที่แบรนดอนจะโผล่มาช่วยพวกเขาเอาไว้ แบรนดอนที่จัดการช่วยอเล็กออกมาได้สำเร็จ และตามไปช่วยเนทเป็นรายต่อไป มนุษย์กินคนที่ยังไม่ตายได้พุ่งเข้ามาเล่นงานเขา แต่เนทก็ไหวตัวทัน และใช้ตะขอ แทงเข้าไปที่มัน ทั้งสามคนได้มองดูร่างมนุษย์กินคน ถูกไฟเผาตายไปต่อหน้าต่อตา เนทที่รู้ว่าพวกตำรวจกำลังมาถึง เขาจึงได้พยายามช่วยแบรนดอนให้หลบหนีไป ส่วนตัวเองกับอเล็กนั้นได้นั่งรอความช่วยเหลือจนถึงเช้า และพวกตำรวจก็โผล่มา ก็เป็นอันจบภาพยนตร์ด้วยดีครับ ที่ท้าย end credit ของเรื่องจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์นี้ เนทที่รักษาตัวจนหายแล้ว ได้ย้อนกลับไปที่ป่าอีกครั้ง และได้เดินไปในจุดที่มีรถขนเงินจอดทิ้งเอาไว้อยู่ เนทได้วาดฝันถึงชีวิตที่ร่ำรวย และเขาจะย้ายไปอยู่ที่ไมอามี่ก่อนที่จะมีลูกธนูดอกหนึ่งพุ่งเข้ามาปักไปที่หลังของเขา ซึ่งคนที่ยิงก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เขาคนนั้นก็คือแบรนดอนที่ย้อนกลับมาเอาเงินเช่นกัน แบรนดอนได้จัดการเดินไปเอาเงินที่รถ โดยที่หารู้ไม่ว่า ในตอนนี้มีอีกคนที่กำลังรอฆ่าเขาอยู่เช่นกัน ก็เป็นอันจบภาคสามนี้โดยสมบูรณ์ครับ ถึงแม้จะออกทะเล ถึงแม้จะเกรด B แต่นี่ถือเป็นอีกภาคของซีรีส์ Wrong Turn ที่ผมชอบเอามากๆครับ ตัวหนังมีการให้ครอบครัวมนุษย์กินคน ต้องมาต่อสู้และล่ากับพวกฆาตกรต่อเนื่องและนักโทษอุกฉกรรจ์ซึ่งมันก็พอฟัดพอเหวี่ยงกันมากๆ และพวกนักโทษเองก็ไม่ยอมให้ถูกล่าแต่ฝ่ายเดียว ยังมีการต่อสู้กับและฆ่าพวกมันไปได้หลายตัว และสำหรับซีรีส์ Wrong Turn นี้ยังมีภาคต่ออีกถึง สี่ ภาค ซึ่งถ้าหากใครนะครับที่ชอบภาพยนตร์แนวนี้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ด้านล่างด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะได้เอาภาคต่อๆไปมาเล่าต่อให้จบ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ